สวัสดีค่ะ Free Money ช่องนี้มีแต่ของฟรี ของฟรีในวันนี้จะมาพูดคุยเกี่ยวกับแอปที่ได้เงินฟรีได้เงินจริงเล่นเกมง่ายๆ ไม่ต้องลงทุนไม่เน้นการเชิญเพื่อน แล้วที่สำคัญแอปนี้สามารถกดถอนได้เลยโดยที่ไม่มีเงื่อนไข ไม่ต้องทำภารกิจไม่ต้องไปสะสมเมนูเพื่อที่จะเปิดฟังก์ชันการถอนไม่ต้องค่ะ เล่นเกมพอถึงยอดถอนกดถอนได้เลยใครที่อยากรู้ว่าเป็นแอปไหนจะได้ไม่ต้องเสียเวลาไปหาแอปอื่นก็ดูคลิปนี้ให้จบนะคะ คลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงแต่ว่าเชื่อเถอะว่ามันมีประโยชน์กับเราจริงๆ ถ้าเราเป็นสายเกมแล้วอยากได้เงินจากการหาเงินออนไลน์แบบนี้ก็ดูคลิปนะคะ แอปแรกที่ไม่มีเงื่อนไขในการถอนก็คือ Builkman อัปเดตบ่อยรีวิวบ่อยนะคะสำหรับ Builkman ก็ยังใครยังไม่มีนะคะ ลิงก์การสมัครลงไว้ให้ที่ใต้คลิป เมนูหาคะแนนของ Builkman ค่อนข้างที่จะเยอะ เมนูทุกเมนูมีผลในการถอนทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นการถอนที่เป็นธนบัตร แล้วก็การถอนที่เป็นเหรียญ อัปเดตบ่อยรีวิวบ่อย ตัวนี้ไม่มีเงื่อนไขในการถอนนะคะ อ่ะ วันนี้จะมาดูเงื่อนไขตรงนี้ นี่ค่ะ ก็ถอนบ่อยนะนุชถอนบ่อย รีวิวก็บ่อยเหมือนกัน แล้วตอนเนี้ยยอดถอนอะขั้นต่ำ สี่ร้อยเก้าสิบ แล้วก็สูงสุดก็คือ หนึ่งพันหกร้อย แต่ว่าตอนเนี้ยของนุชมี สี่ร้อยสิบสอง บาท ยังถอนให้ดูไม่ได้ แต่คลิปหน้านุชจะถอนให้ดู ที่บอกว่าคลิปหน้าจะถอนให้ดู เพราะว่านุชจะมีรายได้จากตรงนี้ด้วย ซึ่งรายได้ตรงนี้จะเป็นการเปิดตู้เซฟนะคะ ส่วนถามว่าแล้วเราจะเปิดตู้เซฟได้ยังไง การเปิดตู้เซฟเราต้องมาทำภารกิจประจำวันตรงนี้ นี่ค่ะ ถ้าเราทำภารกิจในประจำวันครบ เราจะได้สิทธิ์ในการเปิดตู้เซฟอยู่สองสิทธิ์ นี่ค่ะ ไม่ต้องเชิญเพื่อนก็ได้ ไม่ต้องเชิญเพื่อนก็ได้ พอเราได้สิทธิ์มาเราก็มาเปิดตู้เซฟ ซึ่งของรางวัลตู้เซฟจะสูงสุดก็คือหกร้อยห้าสิบบาท ส่วนวิธีการเปิดตู้เซฟแล้วก็การถอนเงินตรงนี้ เดี๋ยวคลิปหน้ามาถอนให้ดูแล้วก็มาเปิดให้ดูนะคะว่าเขาถอนกันยังไง แต่ตัวนี้เป็นตัวที่ถอนได้โดยที่ไม่มีเงื่อนไข บิวแมนจบไปแล้ว เดี๋ยวไปดูในแอปที่สองนะคะ แอปที่สองที่ไม่มีเงื่อนไขในการถอนก็คือ Lucky Unscrew เป็นแอปถอดน็อตถอดสกรูแล้วก็สะสมเหรียญสะสมธนบัตรถอนเงินเข้า True Money Wallet การหาเหรียญหรือการหาคะแนนของเขาก็เหมือนเดิมค่ะ ทุกแอปเน้นที่ภารกิจประจำวัน เขาจะมีภารกิจประจำวันให้เราทำ นี่เราก็สะสมไป ดาวมีผลนะคะ เพราะว่าดาวจะเป็นการอัพเลเวลหรือการทำภารกิจตามนี้ แล้วก็รับธนบัตร อ่ะ ส่วนการถอนนี่ค่ะ ถอนขั้นต่ำอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ แล้วก็สูงสุดในการถอนก็คือ หนึ่งพันสี่ร้อย บาท ถามว่าจ่ายจริงไหมอ่ะ จ่ายจริง นี่ค่ะ อันนี้คือบันทึกการถอนในยอดที่เป็นธนบัตรที่กดถอนมา ไม่ต้องลงทุนไม่เน้นการเชิญเพื่อน เล่นเองถอนเอง เมนูของเขาก็ไม่เยอะค่ะ การหาคะแนนก็ประมาณนี้ ส่วนแอปต่อไปเป็นแอปที่สามนะคะ แอปที่สามที่ไม่มีเงื่อนไขในการถอนก็คือแอปนี้นะคะ แอปที่มีชื่อว่า Color Lab เป็นแอปที่แยกสีตามหลอดทดลองแล้วก็สะสมเพชรสะสมเหรียญถอนเงินเข้า True Money Wallet การหาเหรียญหรือการหาเพชรหรือการสะสมเพชรทำได้ด้วยการมาเล่นตรงนี้ค่ะ ภารกิจประจำวัน นี่ค่ะ ตัวนี้ถ้าเราทำภารกิจตรงนี้ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เราก็จะได้รับรางวัล ซึ่งการรับรางวัลมีผลที่เราจะได้เพชรมากขึ้น แล้วเพชรที่เราได้หรือเราสะสมเป็น วี ไอ พี ได้เยอะ เราก็สามารถกดถอนได้ การถอนเงินของแอปถอนเริ่มต้นอยู่ที่ สี่ร้อย แล้วก็สูงสุดก็คือ สามพัน เอ่อ นี่ค่ะ อันนี้คือประวัติการถอน บันทึกการถอน ยอด สี่ร้อย นี้จะเป็นยอดที่นุชกดถอนจากที่เป็นการถอนเพชร บางคนอาจจะบอกว่าพี่มันก็ต้องมีเงื่อนไขเหมือนกันเปล่า เพราะว่าเราต้องสะสมเพชรให้ได้เยอะๆแล้วค่อยไปกดละลาย เอ่อ ในกรณีที่เป็นเงื่อนไขที่นุชพูดถึงก็คือว่าเราไม่ต้องไปทำภารกิจอย่างอื่นไง คือเราแค่เล่นเกมสะสมเพชรแล้วก็ เอ่อ ให้ไปเขาเรียกให้เพชรเขาอะมันพอที่จะถอนตรงเนี้ย เนี่ยมันพอที่จะถอนตรงนี้ ไม่ต้องทำอย่างอื่นนอกเหนือจากนี้ อันนี้คือการที่ไม่มีเงื่อนไขนะคะ ส่วนอย่างอื่นก็ไม่มีอะไรค่ะ แอปนี้เมนูของเขาไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ อ่ะ นี่ ถ้านุชเล่นแล้วก็สะสมที่เป็น วี ไอ พี ครบ หนึ่งพัน นุชก็จะได้เป็นเลเวลหก ซึ่งเลเวลหกจะได้รับเพชรอีก สองร้อยสี่สิบ สองร้อยสี่สิบ มาบวกกับ เจ็ดสิบห้า นุชก็จะได้อยู่ประมาณ สามร้อย กว่าคะแนน สามร้อย กว่าบาท แล้วเล่นอีกนิดนึง สะสมให้เป็น วี ไอ พี อีกนิดนึง แล้วก็ได้ ได้ ได้ เดี๋ยวดูอีกรอบนึง เอ่อ ได้เป็น วี ไอ พี เจ็ด ก็ได้อีก หนึ่งร้อยเก้าสิบ อืม ประมาณนี้ อันนี้คือการสะสมคะแนนจะเป็นแบบนี้ ส่วนการถอนนะคะ คลิปที่แล้วก็สอนการถอนไปอยู่ ก็ไม่น่าจะยากเกินไป มัน มันได้ค่ะ มันได้ ได้จริงๆ ไม่เน้นการเชิญเพื่อน อ่ะ ไม่เน้นการเชิญเพื่อน เพราะว่า การเชิญเพื่อนเขาไม่ได้แจกเพชรนะคะ เพชรได้จากการที่เราเล่นเกมเหมือนกัน ก็ประมาณนี้ อ่ะ ต่อไปมาดูแอปที่สี่นะคะ แอปที่สี่ที่ไม่มีเงื่อนไขในการถอนก็คือแอปนี้ค่ะ ที่มีชื่อว่า Not Go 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 เป็นแอปที่ถอดน็อตถอดสกรูเหมือนกัน แล้วก็สะสมเหรียญสะสมธนบัตรถอนเงินเข้า True Money Wallet ธนบัตรตรงนี้ถอนได้โดยที่ไม่มีเงื่อนไขในการถอน ซึ่งยอดถอนขั้นต่ำของธนบัตรจะอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบ สูงสุดก็คือ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบแปด บาท อ่ะ บันทึกการถอน นี่ค่ะ อันนี้คือบันทึกการถอน ยอดถอนที่นุชกดถอนมาก็คือ สามร้อยยี่สิบ บาท คือแอปพวกนี้หลักๆที่อยากให้ดูก็ภารกิจประจำวันเลยค่ะ นี่ภารกิจประจำวัน ภารกิจประจำวัน สะสมไป แล้วก็สะสมที่เป็นรูปดาวตรงเนี้ยเยอะๆ มันจะทำให้เราเป็น วี ไอ พี มากขึ้น โอเค ตามนี้ ส่วนอันนี้มันถอนได้อยู่แล้วไม่พูดถึงนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับแอปที่สี่ที่ไม่มีเงื่อนไขในการถอน มาถึงแอปที่ห้าที่ไม่มีเงื่อนไขในการถอนก็คือแอปนี้ค่ะ แอปที่มีชื่อว่า Crazy Bird แอปนี้เป็นแอปที่เอ่อให้นกกระโดดแล้วก็สะสมธนบัตรนี่สะสมธนบัตรสะสมเหรียญถอนเงินเข้า True Money Wallet ส่วนการที่เราจะได้ธนบัตรก็คือภารกิจประจำวัน เราต้องมาทำภารกิจประจำวันเพื่อที่จะอัปเกรดตัวเองให้เป็น วี ไอ พี นี่ค่ะ ถ้าเราเล่นไปจนถึง วี ไอ พี สูง เราก็จะได้รับธนบัตรตามนี้ นี่ค่ะ เลเวลแต่ละเลเวลธนบัตรมีผลในการถอน เพราะว่าตัวนี้ได้ฟรีได้จริง ก็เกมอาจจะยากนิดนึง พี่บอกเลยมันไม่ได้เออเกมไม่ยาก แต่ว่ามันรู้สึกว่ามันไม่สนุกนะคะ ส่วนตรงนี้ก็มีผล นี่ อ่ะ ประมาณนี้ อันนี้ก็เคยอัปเดตไปแล้ว เคยรีวิวไปแล้ว ก็ไม่น่าจะพูดถึงอะไรเยอะค่ะ ก็วันนี้จะมาพูดพูดถึงแค่แอปที่สามารถถอนได้โดยที่ไม่มีเงื่อนไขนะคะ ก็รวบรวมมาให้ห้าแอป ใครสนใจแอปไหนก็ลิงก์การสมัครลงไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะสำหรับห้าแอปที่สามารถกดถอนได้เลยโดยที่ไม่มีเงื่อนไขในการถอน จริงอยู่ว่าบางตัวมันจะต้องทำภารกิจที่ว่าอ่าไปละลายเพชรใช่ไหม แต่ว่าพอเราทำภารกิจเราทำกิจกรรมละลายเพชรได้แล้ว เราก็กดถอนได้เลยโดยที่ไม่ต้องไปทำภารกิจอย่างอื่น อันนี้พูดถึงในกรณีที่เราถอนเพชรเราถอนธนบัตรนะคะ แต่ถ้า เป็นการถอนที่เป็นเหรียญ อันนั้นนะมันถอนได้ปกติอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นแอปที่มีเงื่อนไขหรือไม่มีเงื่อนไข ก็ถอนได้เหมือนกันนะคะ อ่า ประมาณนี้ ใครที่สนใจแอปไหนก็ลิงก์การสมัครของแต่ละแอปลงไว้ให้ที่คำอธิบายใต้คลิปแล้วนะคะ คลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงแต่ว่าอยากให้ดูให้จบเพราะว่ามันมีประโยชน์จริงๆค่ะ